บอกกับฉัน เอาทำไมล่ะ
สาธุเต็มได้อยู่เลย
กับจะฉันกับทำได้หรือเปล่า เขาไว้ ให้มันเป็นอย่างนี้ ฉันก็รัก มาให้ฉันก็รัก แต่ตัวฉัน นี้ไป
วันนี้เปิดเรียนวันแรก
รัก
เปิดเรียนวันแรก
เพียงคนเดียว กูคือเชื่อ คงไม่เข้าใจ จำแค่หัว มาคือจะ ราชี จะคือสาง ตู เธอกับฉันถ้าไม่มีหัวใจ จำได้ไหม ถ้าเราเขากันหนู โอ้ฟันแตก ฟันแตก
โอเค
ที่ตัวฉันรู้
ให้ตัว
แต่จะถึงกับฉันนี่ไหม
ทำสวยด้วยสิ
ถ้ามีละวันก็คงไม่เคยอยู่ จะโต
E20เต็มถัง
จะเป็นยังไงมัน
อยู่ในกระเป๋าเอา KTC ออกมา
จำเป็นเหตุผล มาฉันควร เราไม่อยาก คน ที่รักเธอ
5 ทีก่อน บีบจมูก5 ทีก่อนแล้วนะ โอ้ยอย่าดึงลงเสียบีบขึ้น อ่ะร้องเพลงค่ะ อย่าได้ทำกับฉัน
ฉันกับฉั น
เหมือนฉัน
ฉันไม่มีหัวใจ ทำดีไหม
ว่าเรานั้นคบกันอยู่
เรา ของกันหนู เสียจะไป เราให้ตัวฉันรู้ ว่าใจขึ้นกับทำไม
แวะซื้อนมนี่ก็ได้นะ
หามีความ เรื่องคงอีกแค่อยู่ โลกเรา จึงเป็นยังไง คน ใจ
จะยอม
จางเวลาให้เจียนค
คนครึ่งคน
น ที่รักเธอ
ที่รัก
คน รักเธอ
โอ้โห มั่วได้เก่งมากเลยตบมือเต็งเลยค่ะขอบคุณค่ะด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ